มาแล้วพบกับบ้านหนุมาน ครบทั้งขนมไทย ตำลาว ตำน้อยได้ทุกวัน อย่าลืมแอดได้เลย วันนี้ทางช่องได้เปิดบ้านเขียวให้ทุกท่านได้รับชมแนวทางก่อนใคร รวดเร็วทันใจ ไม่ต้องชมโฆษณา เป็นบ้านเขียวของทางช่องเองนะครับ มีทั้งขนมไทย ตำลาว ตำน้อยทุกวันก่อนใคร สนใจเข้าบ้านแอดตามที่ขึ้นให้บนหน้าจอ หรือจิ้มบ้านเขียวได้ในคอมเมนต์ได้เลย เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดตาม สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการเข้าสู่บทเรียนการเรียนรู้การวิเคราะห์ความน่าจะเป็นตามหลักการทางคณิตศาสตร์ ของตัวเลขเด่นขนมไทย 16 สิงหาคม 2568 ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังหน่วยการเรียนรู้ต่างๆ ทางช่องก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังใช้สติในการนำการวิเคราะห์ไปพิจารณานะครับ เพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น โดยในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาสรุปนะครับสำนักตัวเลขเด็ดนะครับ เลขเด่น 16 สิงหาคมที่ทำสถิติเดินดีในครั้งก่อน ที่เข้า 50 แล้วก็ 52 นะครับ เพื่อตามต่อในวันที่ 16 สิงหาคม 2568 นะครับ ก็ได้รวบรวมมาทั้งหมด 21 สำนักนะครับที่น่าตามต่อ ก็เข้าสู่การสรุปบทเรียนกันเลยนะครับสำหรับครั้งนี้ โดยชุดที่ 1 นะครับ ในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ในแต่ละชุดทางช่องก็จะขึ้นภาพให้บนหน้าจอด้านซ้ายมือนะครับ เพื่อให้ทุกท่านนำไป พิจารณาและก็แคปหน้าจอนำไปพิจารณาต่อได้เลยนะครับ ชุดที่ 1 ก็จะเป็นของอาจารย์โจนะครับ จะเป็นชุด วิเคราะห์ออกมาจับคู่เด่นใต้ตัวตรงตัวกลับ โดยในครั้งก่อนนะครับในวันที่ 1 สิงหาคมก็มา ชุด 05 ตัวกลับ ข้างล่างนะครับออก 50 ส่วน 16 สิงหาคมก็ตามภาพเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 หรือในชุดที่ 2 ของ ยายผารักคำนวณจะเป็นชุดจับคู่เด่นเหนือเด่นใต้มาได้ทั้งตัวตรงตัวกลับโดย 1 สิงหาคม ก็มาชุด 50 ข้างล่างตัวตรงนะครับ ส่วน 16 สิงหาคมก็ จะขึ้นให้นะครับตามภาพเลยนะครับ ต่อมาหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับในชื่อชุดของอาจารย์นานา จะเป็นชุดจับคู่ใต้ตัวตรงตัวกลับ ครั้งก่อนนะครับ1สิงหาคมก็มา ตัวตรง50ส่วน16สิงหาคมนะครับ ก็โอกาสคาดว่าจะมาอยู่นะครับก็พิจารณานะครับเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่3ต่อมาหน่วยการเรียนรู้ที่4ในชื่อชุดฟ้า บันดาลทรัพย์ นะครับจะเป็นชุดจับคู่เด่นเหนือเด่นใต้ โดย1สิงหาคมที่ผ่านมาก็มาเด่น800ข้าง เด่น800เหนือแล้วก็เด่น0หน่วยใต้แล้วก็มาชุด05550ใต้ตัวกลับนะครับ ก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่4เพื่อพิจารณาต่อไปว่าจะมาหรือไม่ ก็โอกาสที่จะมาสูงนะครับ ต่อมาหน่วยการเรียนรู้ที่5ในชื่อชุดของ อาจารย์กรมนะครับจะเป็นชุด มาครบใต้เด่น10หน่วยใต้นะครับโดย ในวันที่1สิงหาคมก็มา10หน่วย0550ส่วน16สิงหาคม ก็ตามภาพเลยนะครับที่จะขึ้นให้ก็พิจารณาต่อไปนะครับ ไปกันต่อที่ชุดที่6หน่วยการเรียนรู้ที่6ของคนมีโชค จะเป็นชุด วิเคราะห์จับคู่เด่นเหนือใต้นะครับโดย1สิงหาคมที่ผ่านมาก็มา เด่นเหนือ2หน่วยเหนือนะครับ แล้วก็ชุด2552ตัวกลับเหนือ ต่อมาหน่วยการเรียนรู้ที่7นะครับในชื่อชุดของอาจารย์นัท จะเป็นชุดวิเคราะห์จับคู่เด่นเหนือเด่นใต้โดยครั้งก่อน1สิงหาคมก็มาเด่นเหนือ5นะครับก็มาชุดตัวกลับ2552นะครับ ก็ยังเป็นชุดที่ยังน่าติดตามจะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่7นะครับ ต่อมาหน่วยการเรียนรู้ที่8นะครับในชื่อชุดของอาจารย์กรมจะเป็นชุดมาครบเหนือ มาได้ทั้ง110หน่วยเหนือนะครับ หรือเน้น10หน่วยเหนือโดยครั้งก่อน ก็มาครบ110หน่วยเหนือออก852นะครับก็มา852แต่จะสลับนะครับ ว่าจะมาตรงไหนบ้างโดย16สิงหาคมก็ตามภาพเลยนะครับก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่8 ต่อมาหน่วยการเรียนรู้ที่ 9 นะครับ ในชื่อชุดของ อาจารย์เอาให้รวยนะครับ จะเป็นชุด วิเคราะห์จับคู่เด่นเหนือเด่นใต้ แล้วก็จะ เป็นชุดเด่นเฉพาะร้อยโดยนะครับ ในวันที่ 1 สิงหาคมก็มาชุดเด่น 0 หน่วยใต้ แล้วก็ชุด 05 ตัวกลับ ส่วน 16 สิงหาคมตามภาพเลยนะครับ ต่อมาหน่วยการเรียนรู้ที่ 10 นะครับ ในชื่อชุดของอาจารย์นางหรือแอดนางจะเป็นชุดจับคู่เหนือ ตัวตรง นะครับ โดย 1 สิงหาคมก็มา 52 ตัวตรง ก็ตามต่อ 16 สิงหาคมที่จะขึ้นให้ด้านซ้ายมือของหน้าจอ ก็บันทึกหน้าจอนำไปพิจารณาต่อได้เลยนะครับ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 10 นะครับ ต่อมาหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 ในชื่อชุด ผังเลขเด็ดนะครับ จะเป็นชุดจับคู่เด่นเหนือเด่นใต้ โดย 1 สิงหาคมก็มาเด่นเหนือ 5 แล้วก็มาชุด เด่น 5 2 ตัวตรงนะครับ แล้วก็เด่น 10 หน่วยใต้ 50 นะครับ ตามต่อ 16 สิงหาคมตามภาพเลยนะครับ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 ต่อมาหน่วยการเรียนรู้ที่ 12 นะครับ ในชื่อชุดของ จับคู่ เหนือใต้ นะครับ ก็ในวันที่ 1 ที่ผ่านมาก็มาชุดตัว ตรงตัวกลับ 0550 ใต้เข้าเฉพาะชุดใต้นะครับ ส่วน 16 สิงหาคมก็ตามภาพที่จะขึ้นให้เลยนะครับ ต่อมาชุดที่ 13 นะครับ ก็จะ เป็นชุดของอาจารย์มุกเด่นคู่โต๊ดเหนือนะครับ ก็ครั้งก่อนก็มาทั้งตัวกลับเหนือใต้ 05 50 2552 ก็ตามต่อ 16 สิงหาคมนะครับ ที่จะขึ้นให้บนหน้าจอก็ พิจารณาต่อได้เลยสำหรับ 16 สิงหาคม 2568 เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 13 นะครับ ต่อมาหน่วยการเรียนรู้ที่ 14 ในชื่อชุดของอาจารย์กรมจะเป็นชุด จับคู่เด่นนะครับชุดเต็มนะครับของ แอดกลมโดย 1 สิงหาคมก็มาชุดตัวกลับ 0550 สำหรับ 16 สิงหาคมก็จะขึ้นให้นะครับก็พิจารณา ตามภาพนะครับเพื่อวิเคราะห์และเรียนรู้วิเคราะห์ความน่าจะเป็นต่อไปว่าจะมาหรือไม่ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 14 นะครับ ต่อมาหน่วยการเรียนรู้ที่ 16 ในชื่อชุด ศิษย์หลวงปู่บุญนะครับก็จะเป็นชุดสีฟ้าวิเคราะห์ได้ทั้งเหนือแล้วก็ใต้ครั้งก่อน 1 สิงหาคมนะครับก็ มาเด่นเหนือ 5 เด่นเหนือ 5 หลัก 10 แล้วก็เด่นเหนือ เด่น 5 หลัก 10 ใต้แล้วก็ชุดเด่น 2552 10 เหนือหน่วยเหนือนะครับตามต่อ 16 สิงหาคม ตามภาพเลยนะครับ ต่อมาหน่วยการเรียนรู้ที่ 16 หรือชุดที่ 16 จะเป็นชุดจอมโหดก็วิเคราะห์ได้ทั้งเหนือและก็ใต้ 1 สิงหาคมก็มาชุด 5225 นะครับ ส่วน 16 สิงหาคมนะครับก็ตามภาพเลย นะครับที่จะขึ้นให้ ด้านซ้ายมือของหน้าจอ นะครับ ก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 16 ต่อมาหน่วยการเรียนรู้ที่ 17 นะครับ ในชื่อชุดของอาจารย์เทพบรรลือจะเป็นชุด จับคู่ใต้ตัวตรงนะครับโดย 1 สิงหาคมก็มา 50 ตัวตรงส่วน 16 สิงหาคมก็ตามภาพนะครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 17 ต่อมาหน่วยการเรียนรู้ที่ 18 จะเป็นของอาจารย์โกยบ้านไร่ จะเป็นชุดจับคู่เด่นเหนือเด่นใต้นะครับโดยครั้งก่อน 1 สิงหาคมก็มา ชุด 0550 นะครับเด่น 5 ใต้ ส่วนเหนือไม่มานะครับสำหรับครั้งนี้ก็จะขึ้นให้นะครับก็พิจารณาต่อ ไป ต่อมาชุด หน่วยการเรียนรู้ที่ 19 จะเป็นชุด เทวดาถือกระบองนะครับชุดนี้ก็วิเคราะห์ได้ทั้งเหนือแล้วก็ใต้จับคู่เด่นนะครับ ครั้งก่อนนะครับก็มาเด่นใต้ 0 หลักหน่วย แล้วก็เด่น 2 หลักหน่วยเหนือเช่นเดียวกัน ก็มาชุดตัวกลับ 05 ใต้ 50 แล้วก็ชุดตัวตรงเหนือ 52 สำหรับครั้งนี้ก็ วิเคราะห์ตามภาพนะครับเพื่อวิเคราะห์ความน่าจะเป็นต่อไป ต่อมาของอาจารย์หนุ่มสุพรรณจะเป็นชุด จับคู่เด่นเหนือเด่นใต้นะครับ ครั้งก่อน 1 สิงหาคมก็มาเฉพาะเด่น 5 นะครับ ก็มา 50 ตัวตรง เด่น 5 นี้มาทั้งเหนือแล้วก็ใต้ส่วนตัวจับคู่มาเฉพาะ 50 ข้างล่างตัวตรงนะครับ สำหรับ 16 สิงหาคมตามภาพเลยนะครับ แล้วก็ชุดที่ 21 สำนัก 21 ก็จะเป็นของอาจารย์ มิสเตอร์บอลนะครับ จะเป็นชุดจับคู่เด่นเหนือเด่นใต้โดย 1 สิงหาคมก็มาชุดตัวกลับ 0550 ใต้ส่วน 16 สิงหาคม ตามภาพที่จะขึ้นให้เลยนะครับ ก็พิจารณา เป็นการวิเคราะห์การเรียนรู้ต่อไปว่าจะมาหรือไม่ 16 สิงหาคมนะครับ นี่ก็จะเป็นการสรุป นะครับของสำนักตัวเลขเด็ดที่น่าตามต่อ พิจารณาต่อ 16 สิงหาคมนะครับ เป็นแนวทางที่น่าติดตามนำมาสรุปให้ทุกท่านรับชมนะครับ หน่วยการเรียนรู้ต่างๆแต่ละหน่วยนะครับล้วนเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง และขอขอบคุณหน่วยการเรียนรู้ของแต่ละอาจารย์นะครับที่ได้คำนวณ และวิเคราะห์เพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณาในการวิเคราะห์ตัวเด่นขนมไทย 16 สิงหาคม 2568 ต่อไป หากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง MATHS TERRY นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ